สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธทาง YouTube Channel ของช่องอาจารย์ยุทธนะครับ ที่ท่านเห็น background ข้างหลังอยู่นี้นะครับก็คือวัดถ้ำระฆังทองนะครับอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับวัดนี้เนี่ยในปีก่อนตอนเกิดสุริยุปราคาเราเคยทำบุญชวนทุกท่านมาแล้วนะครับรอบนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวัดที่ต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับกันดารหรือขาดความเจริญห่างไกลนิดนึงนะครับ ขาดสิ่งที่จำเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าท่านใดนะครับอยากจะร่วมบุญนะครับหรือว่านะครับอยากจะทำบุญร่วมกันนะครับเดี๋ยวช่วงเกิดสุริยุปราคาเนี่ย เราจะนำเงินนะครับมาถวายให้กับพระแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่สะดวกมาก็โอนเข้าบัญชีของวัดหรือของพระโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะนำบัญชีของพระ ขึ้นมาให้นะครับของธนาคารกสิกรนะครับ ชาวราศีนะครับ มิถุนทุกท่านนะครับผม ในเดือนมิถุนา 2563 นะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวประจำตัวของท่านในตอนนี้เนี่ยนะครับโคจรเป็นเกษตรร่วมกับดาวพระราหูนะครับอาจจะมีเรื่องมีราวมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการไม่เข้าอกเข้าใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับประกอบกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นมรณะเป็นพิทุบาทแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เจ้านาย พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ที่ได้นับถือนะครับตกมรณะเป็นพิทุบาทอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของล้มหายตายจากกันนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวัง การเกิดขึ้นนะครับแล้วที่จะย้ำเตือนก่อนเลยเนี่ยเรื่องอื่นๆก็คือในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 จะเกิดสุริยุปราคาหรือจุดดับพาดผ่านนะครับบนท้องฟ้าเกิดที่อื่นไม่เท่าไหร่เกิดราศีมิถุนเต็มๆ ถ้าที่เกิดราศีมิถุนระวังนะครับเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเอกสารสัญญานะครับการเจรจาความตามโบราณเขาทายว่ามีคดีความให้ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็การถูกโกงถูกหลอกถูกลวงสัญญาไม่ตามนัดไม่ตามเป้าจ่ายเงินวันที่10ปรากฏว่าเช็คให้วันที่10แต่ลงวันที่เช็ควันที่20ดึงไปอีก วางแผนการเงินให้ดีๆนะครับการเงินจะมีปัญหาเอกสารเวลานำเสนออ่าน 2-3 รอบก่อนเซ็นสัญญาพยายามดูแล้วดูอีกนะครับเพราะเดี๋ยวเรื่องราวมันจะวิ่งมานะครับเพราะตามตำราแล้วมันมีเหตุที่ต้องระวังจริงๆนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของความรักเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่ามันตกเป็นพินทุบาทนะครับถ้าท่านใดอยู่ที่โสดอยู่บอกเลยอย่าเพิ่งมีความรักช่วงนี้ไม่ดีแต่ถ้าท่านใดที่มีความรักอยู่แล้วนะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแยกห่างกันไปมันก็คือจุดเสียแต่บอกไว้ก่อนว่าหลังจาก นี้เป็นต้นไปนะครับขอให้อดทนไว้ก่อนเพราะเดี๋ยว ตามดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของ เดือนกรกฎาย่อมมีโอกาสบ้างแต่เดือนนี้ขอให้อดทนไว้ก่อนเพราะถ้าช่วงนี้ทะเลาะกันหนักขาดแล้วขาดกันแต่ถ้าช่วงนี้ทะเลาะกันแล้วแยกบ้านกันอยู่แต่ยังติดต่อสื่อสารพ่อแง่แม่งอนกันขอให้อดทนก่อนนะครับ เพราะมันถึงข่าวเกณฑ์ของชาวราศีมิถุนนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าคนที่ทำแบบเดิมอยู่แบบเดิมช่วงนี้นะครับบอกเลยโปรเจกต์ใหม่ยังไม่แนะนำให้ทำให้ทำเรื่องของเก่าๆให้กลับมาปรับปรุงแก้ไขก่อนเรียกว่ารื้อปัดฝุ่นเอาของเก่ามาทำมาบูรณะให้ดีแล้วก็ค่อยๆซ่อมแซมบำรุงไปรวมไปถึงหน้าที่การงานเอาโปรเจกต์เก่ามาพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างนี้จะดีกว่าที่จะเริ่มโปรเจกต์เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพราะดวงชะตาของท่านยังไม่เหมาะนะครับผมต้องเรียนให้ทราบตามตรงนะครับว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ต่อมานะครับสาเหตุที่ทำแบบนั้นเพราะการเริ่มดาวปุตตะหรือโครงการโปรเจกต์เนี่ยเขาจะเป็นวินาศหรือว่าอยู่ในมุมนะครับของดวงชะตามุมอับนะครับตั้งแต่วันที่8มิถุนาเวลา 10:43 น.นะครับ แต่ว่านะครับดาวพระเกตก็ย้ายเหมือนกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ46ทีนี้ดาวพระเกตอยู่ในเรือนกัมมะถ้าทำงานเกี่ยวกับศาสนาทำงานต่างประเทศแบบนี้กลับดีนะครับถ้าท่านใดที่บอกอาจารย์ทำงานจะเปลี่ยนแปลงที่ใหม่ต้องติดต่อต่างประเทศเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ก็ทำได้หรือว่าถ้าท่านใดบอกว่าไม่มีเกณฑ์อะไรเลยอาจารย์อยากจะแก้ดวงวิธีแก้ไม่ยากคุณไปนอนวัดสัก 2-3 วันนะครับเพราะถือว่าพระเกศอยู่ในเรือนงานคุณก็ไปทำงานที่วัดเช่นถือศีลปฏิบัติธรรม3วัน7วัน5วันได้หมดนะครับหรือไปบริจาคโรงทานอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือเป็นการแก้ไขดวงชะตาส่งเสริมให้ ดีขึ้นไปเพราะสุริยุปราคาจะเกิดกับดวงชะตาของท่านแน่นอนนะครับใน7วันนั้นเนี่ยที่จะเกิดเนี่ยมันจะมีเรื่องมีราวค่อนข้างจะมากมายแนะนำว่าอย่าเดินทางไกลนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องออกจริงๆเนี่ยวันที่ 21 มิถุนายนแนะนำไม่ควรโดนแสงแดดเลยสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องทำก่อนออกเดินทางก็นะครับใส่บาตรก่อน ถ้าเกิดว่า สถานที่พักของท่านไม่ได้ใกล้กับวัดก็สวดมนต์ประจำวันเกิดของตัวเองก่อนออกเดินทางนะครับก็ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะช่วยท่านให้รอดปลอดภัยได้นะครับผมอันนี้ก็คือที่มา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย นะครับดาวอังคารเนี่ยจะโคจรวันที่ 16 มิถุนายนมาอยู่ในเรือนงานแปลว่าช่วงนั้นนะท่านจะทำงานขยันขันแข็งเต็มที่บึกบึนบู๊เต็มที่ พอทำงานบู๊ลุยเต็มที่ความผิดพลาดมันก็จะมาพอมาปุ๊บเอกสารก็จะมีปัญหาดังนั้น 21 มิถุนายนเกิดสุริยุปราคามันจะเกิดเรื่อง วิธีแก้พื้นฐานง่ายๆนะครับก็หลักง่ายๆถ้าเราใช้คำของศาสนานะครับพระพุทธเจ้าก็บอกทำอะไรให้มีสติถ้าอย่างนี้คุณรอด 100% แน่นอนนะครับระมัดระวังตลอดมีสติอยู่ตลอดทุกครั้งอย่างนี้ก็ถือว่าช่วยท่านได้นะครับผมอันนี้คือบทสรุปที่มาของคำพยากรณ์นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ